ยังจำกันได้ไหม
แล้วผมมีเวลาเหลืออยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ครับ
ภายใน7 วัน
7 วันเองเหรอท่าน ไหม เซ็นสัญญากับค่ายเพลงแล้วใช่ไหม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอะไรอะไหม เรื่องไอ้คิดเหรอ
ครูอย่าบอกแม่นะคะ ไหมไม่อยากให้แม่คิดมาก
แต่ไหมไม่ควรเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวแบบนี้นะ ไหมยังเด็กอยู่ ถ้าจะอ่อนแอบ้าง ร้องไห้บ้าง ก็คงไม่มีใครว่าอะไรไหมหรอกนะ ใบสัญญากับครูได้ไหม ต่อไปนี้ ถ้าเกิดครูไม่อยู่ แล้วมีอะไรเนี่ย ไหมจะต้องระบายกับแม่ หรือกับน้าต่อก็ได้นะ อย่าทำตัวมาอยู่คนเดียวบนโลกแบบนี้เลยนะไหม ถ้าเกิดไหมไม่รู้จะบอกใครเนี่ย ไปบอกแมวก็ได้นะ
อะไรนะคะ
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวงาวเมียวเมียวเมียวงาวก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักวันนี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน
ยิ้มแล้วเห็นไหม นี่แหละไหมคนดีของครูต้องเป็นแบบนี้ เป็นอะไรละไหม
ไหมแค่เสียใจนะ ที่ผ่านมา ไหมเคยมองครูไม่ดี ทำไม่ดีกับครูตั้งหลายครั้ง ไหม เสียดายเวลาที่ผ่านมานะ
มีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่หางตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจ เสียทั้งน้ำตาไม่เหลือใครใครมันเคยมา เป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์เกินทน เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไร ยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
ไม่เจ็บช้ำก็คงไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในวันที่ยืนไว้ แค้นใครจะสำคัญ ไม่ เววาก็คงไม่สนคนข้างๆกันเพิ่งรู้ในวันที่ใจสั่นว่าใครคนนั้นที่เป็น ห่วง เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราวชัดเจนสว่างไม่จางหายไป
ต้องรอ
แ
แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไร ยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
โอ๊ยโทษขอโทษครับ สวัสดีครับครู คิด เมื่อกี้ฉันเจอไหมนั่งร้องไห้เรื่องแก แกไปทำอะไรไหม
คุณไหมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พี่คิด พี่คิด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 เป็นไงบ้างเคลียร์คุณไหมได้ยัง
เคลียร์เรื่องอะไรวะ
เรื่องพี่ปิ่นไงพี่ เมื่อกี้นะพี่คิดโคตรของโคตรซวยเลยนะยืนคุยกับคุณปิ่นอยู่ดีๆนะคุณไหมกับเพื่อนน่ะกระดันเข้ามาเจอพอดีรถไฟชนนั้นตุ้มเลยพี่
เม่นหุบปาก
ทำไมอ่ะก็พี่เขาสนิทกันเล่าให้พี่เขาฟังพี่เขาได้ช่วยเคลียร์ไง นี่พี่ยังไม่หมดแค่นั้นนะพอคุณไหมกับเพื่อนนะออกไปจากร้านนะพี่คิดก็รีบวิ่งตามออกไปนะทิ้งให้คุณปิ่นร้องไห้กระซิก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 อย่างนี้เลยอะ
อะไรนะตุกเนี่ย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเข้าใกล้ไหมอีกอะ
ผมแค่อยากอธิบายให้คุณไหมเข้าใจทุกคนกำลังเข้าใจผมผิด รวมทั้งครูด้วย
ถึงขนาดนี้เลยแกยังหาว่าฉันเข้าใจแกผิดอีกเหรอวะเฮ้ยใจเย็นครับ
นี่เขาไม่ได้มาช่วยเคลียร์เหรอพี่
ท่าทางเหมือนไหมล่ะ
เอากินกาแฟเย็นจะได้ใจเย็นนะครับ
ไอ้คิดไหนแกบอกว่าแกรักไหมไงทำไมแกต้องทำให้ไหมเสียใจด้วยฮะ
ใจเย็นครับผมขอใจเย็นครับพี่ผมขอใจเย็น
ถ้าเป็นครู ครูจะปล่อยให้คนที่ครูรักเข้าใจผิดทั้งที่ครูไม่ได้ทำอะไรเลยไหมครับ
อะไรที่ทำให้เขาเสียใจ ฉันจะไม่ทำ
อะไรที่ฉันเสียใจ ฉันจะไม่ทำ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พี่ก็พูดดีอะ อะไรที่ฉันเสียใจ ฉันจะไม่ทำ
เป็นอะไรหรือเปล่าเพชร
เพชรไปเจอลูกนั่งร้องไห้เรื่องคิดมา
แล้วไหมเป็นยังไงบ้าง
พิมไม่ต้องห่วงนะ เพชรคุยกับลูกจะลูกดีขึ้นแล้วล่ะ แล้ว เรื่องที่พิมไปคุยกับพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
พ่อจำอะไรไม่ได้เลย
เราต้องให้ท่านเห็นหน้าเพชรก่อนท่านถึงจะจำได้
ตอนนี้คนของอาภลากรจับตาดูพ่อพิมพ์ตลอดเวลาเลยนะแค่พิมพ์จะหาโอกาสคุยด้วยยังแทบไม่ได้เลยและเพชรจะเข้าไปได้ยังไง